เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าไว้ เจ้าไว้ เจ้าไว้
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเท อปัตติโทอปัตติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ เออจะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระชอเซโม เอากระซอเซโม เอากระสารเสกมา
เอาข้าวสารข้าวสารข้าวสารเอาข้าวสารที่เสกเขาจ่ายไม่ไม่ใช่เอาข้าวสารเซโมเอาข้าวสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดูทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอปติ อืม เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะ
เรือน่าอยู่ในริงไง
ก็ไม่แต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์นี่ โอ้ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮบิฮักบ้านอักตุเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้า อ้าวงงงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย
อ๋อ
เซมวันละมาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่น เว้ย
เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่
โอ้โหอีกหน่อยต้องเอาตะกร้อครอบปากแล้วมึง